น้ำเต้าหู้หรือนมถั่วเหลือง ความจริงที่ถูกเข้าใจผิดกินเยอะๆแล้วจะเป็นมะเร็งเต้านมจริงเหรอ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Health Library หลายๆคนมีความกังวลนะคะ แล้วก็ได้ยินมาเยอะเหมือนกัน เกี่ยวกับเรื่องของน้ำเต้าหู้หรือว่านมถั่วเหลืองกินเยอะๆแล้วจะทำให้เกิดมะเร็งโดยเฉพาะมะเร็งเต้านมค่ะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เรามาไขข้อข้องใจเหล่านี้กันค่ะ น้ำเต้าหู้หรือนมถั่วเหลืองมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับมะเร็งเต้านมได้ยังไงนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วในถั่วเหลืองจะมีสารตัวหนึ่งค่ะ ชื่อไอโซฟลาโวนซึ่งเป็นกลุ่มเดียวกันกับไฟโตเอสโตรเจนค่ะคำว่าไฟโตเอสโตรเจนก็แปลว่าในนั้นนะมันมีสารที่ชื่อว่าเอสโตรเจนซึ่งเป็นสารชนิดเดียวกันกับฮอร์โมนเพศหญิงค่ะ ซึ่งถ้าโดยปกติแล้วนะคะ ในร่างกายเราถ้ามีเอสโตรเจนเยอะๆ หรือว่าเราได้รับเอสโตรเจนมาจากแหล่งอื่นนะ เช่นพวกฮอร์โมนทดแทนหรือว่ายาคุมมันมีโอกาสที่จะเพิ่มความเสี่ยงการเกิดมะเร็งค่ะ โดยเฉพาะมะเร็งเต้านม ดังนั้นมันเลยเป็นความกังวลนะคะว่าถ้าเรากินหรือว่าดื่มน้ำเต้าหู้ไปเยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองเช่นพวกเต้าหู้เนี่ยค่ะ มันมีโอกาสที่จะทำให้เราได้รับไฟโตเอสโตรเจนเยอะจนเกินไปหรือเปล่านะคะ ซึ่งไอ้ตัวไฟโตเอสโตรเจนมันมีลักษณะคล้ายคลึงกันกับเอสโตรเจนในร่างกายของเราไหม แล้วก็มันจะมีความสามารถในการไปจับที่ตัวรับเอสโตรเจนของร่างกายนะคะ โดยเฉพาะในกรณีที่เป็นมะเร็งที่ตอบสนองต่อฮอร์โมนเอสโตรเจนมันจะไปทำให้กระตุ้นการเกิดมะเร็งขึ้น หรือว่าทำให้มะเร็งที่มีอยู่แล้วมันแพร่กระจายมากขึ้นหรือเปล่านะคะ ซึ่งความกังวลนี้นะคะ มันก็จะมีคำอธิบายหลายๆอย่างเลยนะ ซึ่งในปัจจุบันเราทราบแล้วว่าในร่างกายเราจะมีตัวรับเอสโตรเจนอยู่2ตัวนะคะ ตัวแรกนะจะเป็นตัวรับชนิดที่ชื่อว่าแอลฟาเนาะ ตัวนี้มักจะเกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโตของเซลล์หรือว่าการแบ่งตัวของเซลล์ค่ะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ มันจะมีตัวรับอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่าเบต้า ตัวนี้จะทำหน้าที่ในการยับยั้งการเจริญเติบโต กระตุ้นทำให้เซลล์ที่ผิดปกตินั้นตายไปนะคะ หรือเรียกง่ายๆว่ามีฤทธิ์ในการต้านมะเร็งนั่นเองค่ะ ทีนี้ด้วยว่าในถั่วเหลืองมันมีไฟโตเอสโตรเจน ซึ่งหน้าตาไฟโตเอสโตรเจนถึงแม้ว่าจะมาจากพืชแต่หน้าตาเอสโตรเจนเหมือนกันกับเอสโตรเจนในร่างกายเลยนะคะ ดังนั้นก็เลยเป็นข้อกังวลนะคะว่าการกินถั่วเหลืองเยอะๆ กินผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองเยอะๆ อาจจะไปกระตุ้นทำให้เซลล์มะเร็งเจริญเติบโตหรือเปล่า ไปกระตุ้นทำให้เกิดมะเร็งได้ง่ายขึ้นหรือเปล่า ทีนี้ก็มาถึงข้อที่ว่าแล้วน้ำเต้าหู้มันไปทำให้เกิดมะเร็งเต้านมได้จริงๆไหม ในเมื่อมันมีไฟโตเอสโตรเจนที่หน้าตาเหมือนเอสโตรเจนในร่างกายเลย ขอบอกไว้ตรงนี้นะว่าไม่จริงค่ะ ในปัจจุบันมีการศึกษาแบบว่าค่อนข้างจะมีข้อมูลแบบแน่ชัดแล้วนะคะว่าน้ำเต้าหู้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการทำให้เกิดมะเร็งเต้านมค่ะและนอกเหนือจากนี้นะคะ ในงานวิจัยก็ยังพบว่าการที่ดื่มน้ำเต้าหู้เนี่ยยังสามารถช่วยป้องกันความเสี่ยงที่จะเกิดมะเร็งเต้านมอีกด้วยนะคะ ทีนี้จากข้อมูลนี้นะคะ ก็เลยมีการลงลึกถึงว่าทฤษฎีทำไมมันถึงทำให้ช่วยป้องกันมะเร็งเต้านมได้ แล้วก็รวมไปถึงไม่ได้เป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดมะเร็งเต้านมด้วยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ไฟโตเอสโตรเจนเป็นเอสโตรเจนที่แบบมีฤทธิ์ค่อนข้างอ่อนกว่าเอสโตรเจนในร่างกายมากๆนะคะ เขาบอกว่าอ่อนกว่าเป็นร้อยเป็นพันเท่าเลยค่ะ นั่นก็หมายถึงว่าถ้าเราได้รับไฟโตเอสโตรเจนเข้าไปมันไม่ได้ส่งสัญญาณที่รุนแรงเท่าเอสโตรเจนในธรรมชาติหรือว่าในร่างกายเราค่ะ แล้วก็อย่างที่สองนะคะจำเรื่องของตัวรับได้ไหมคะที่พูดถึงก่อนหน้านี้ค่ะ ที่บอกว่ามีชนิดอัลฟาแล้วก็ชนิดเบต้าค่ะ ไฟโตเอสโตรเจนที่อยู่ในถั่วเหลืองมันจะค่อนข้างจำเพาะเจาะจงกับตัวรับที่เป็นตัวเบต้า ซึ่งตัวเบต้ามันจะไปทำให้เกิดการยับยั้งการเจริญเติบโตทำให้เกิดอะพอพโทซิสหรือที่เรียกว่าทำให้เซลล์มะเร็งมันตายนะคะ ดังนั้นการที่เราได้รับไฟโตเอสโตรเจนไปเนี่ยมันจะไปจับที่กับตัวรับที่ค่อนข้างจำเพาะเจาะจงในการที่ไปทำให้เซลล์มะเร็งมันตายนั่นเองค่ะ ดังนั้นมันก็เลยจะเห็นผลที่แบบเวลาที่ดื่มน้ำเต้าหู้ไปเนี่ยอาจจะป้องกันความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งเต้านมได้นั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ มันยังมีกลไกอื่นๆที่จะมาช่วย support ในการที่จะบอกว่าน้ำเต้าหู้หรือถั่วเหลืองเนี่ยนอกจากที่จะไม่ได้ทำให้กระตุ้นการเกิดมะเร็งเต้านมแล้วยังช่วยป้องกันความเสี่ยงตรงนี้ได้ด้วยนะคะ อย่างแรกก็คือในถั่วเหลืองมันมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะในการที่จะช่วยปกป้อง DNA ของเราไม่ให้เปลี่ยนแปลงสภาพไปกลายเป็นเซลล์มะเร็งค่ะ รวมไปถึงไอ้ตัวสารไอโซฟลาโวนที่กล่าวถึงนะคะมันจะมีฤทธิ์ในการที่จะยับยั้งไม่ให้มีการสร้างเส้นเลือดใหม่ ซึ่งเป็นกระบวนการสำคัญเลยที่มะเร็งใช้ในการพัฒนาตัวเองนะคะทำให้ตัวมันใหญ่ขึ้นหรือว่าเกิดการแพร่กระจายค่ะ แล้วก็ยังมีส่วนช่วยในการยับยั้งเอนไซม์อะโรมาเตสนะคะ ซึ่งเป็นเอนไซม์ที่สำคัญในการที่ร่างกายจะสร้างเอสโตรเจนขึ้นมาด้วยค่ะ ซึ่งข้อมูลนะคะก็มาจากงานวิจัยขนาดใหญ่เลยค่ะ ที่เขาทำในคนเอเชียนะคะ แล้วก็พบว่าในคนเอเชียที่มีวัฒนธรรมในการกินถั่วเหลืองหรือว่าน้ำเต้าหู้เนี่ยจะช่วยในการที่จะยับยั้งหรือว่าป้องกันการเกิดมะเร็งเต้านมด้วย ซึ่งก็พบอุบัติการณ์ในการเกิดมะเร็งเต้านมในคนแถบเอเชียน้อยกว่าคนตะวันตกอย่างมากค่ะ แล้วส่วนในคนที่เป็นมะเร็งเต้านมแล้วนะคะ จะยังสามารถที่จะดื่มน้ำเต้าหู้ได้หรือเปล่านะคะคำตอบก็คือได้ค่ะ ได้ตามปกติเลยค่ะ อย่างที่บอกก็คือผลในการที่จะช่วยยับยั้งหรือว่าทำให้ มะเร็งเต้านมนั้นดีขึ้นหรือว่ายังช่วยในการป้องกันไม่ให้เกิดมะเร็งด้วยซ้ำนะคะดังนั้นก็เลยสรุปได้ง่ายๆเลยค่ะว่าคนที่เป็นมะเร็งเต้านมมาแล้วก็ยังสามารถที่จะดื่มน้ำเต้าหู้ได้ค่ะแต่ข้อควรระวังเลยนะคะก็คือที่เราพูดถึงก็คือเป็นสารไอโซฟลาโวนหรือว่าไฟโตเอสโตรเจนตามธรรมชาตินะคะก็คือได้มาจากอาหารนั่นก็คือถั่วเหลืองค่ะแล้วก็มีการนำมาทำไม่ว่าจะเป็นเต้าหู้หรือว่าน้ำเต้าหู้นมถั่วเหลืองอะไรพวกนี้เนาะซึ่งปริมาณสารไอโซฟลาโวนถ้าได้มาจากธรรมชาติมันก็จะไม่ได้เข้มข้นมากนะคะแต่ว่าในปัจจุบันน่ะมันมีสารไอโซฟลาโวนหรือว่าไฟโตเอสโตรเจนที่แบบได้มาจากการสังเคราะห์ขึ้นมานะซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าในนั้นน่ะมันจะมีปริมาณเข้มข้นมากเท่าไหร่หรือว่าแม้แต่ถ้าระบุลงไปในฉลากเลยอ่ะบางทีก็ไม่รู้จริงว่าใส่เท่านั้นจริงหรือเปล่ามันไม่ได้มีการตรวจทุกล็อตของการผลิตนะดังนั้นอาจจะต้องระมัดระวังตรงนี้สักหน่อยนะคะถ้ากล่าวโดยสรุปง่ายๆก็คือการดื่มน้ำเต้าหู้ซึ่งเป็นสารไอโซฟลาโวนตามธรรมชาติอ่ะมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเรื่องของมะเร็งนะแต่ว่าถ้าเราไปกินพวกผลิตภัณฑ์สกัดมาแล้วมันเข้มข้นมากจนเกินไปทำให้เราได้รับสารไฟโตเอสโตรเจนมากเกินไปอันนี้ก็ไม่รับรองนะแล้วถ้าเราจะกินน้ำเต้าหู้จะกินได้เท่าไหร่กินได้ประมาณไหนเนาะเอาจริงถ้าคนกินน้ำเต้าหู้โดยธรรมชาติอยู่แล้วอะมันก็จะกินได้น่าจะไม่เกินวันละ3แก้วไหมน่าจะไม่เกินนั้นเนาะก็คือประมาณวันละ 1-3 แก้วอันนี้คือในปริมาณปกติที่สามารถทานได้นะคะหรือว่าถ้าจะเป็นพวกผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองอื่นๆเช่นพวกเต้าหู้อะไรเงี้ยก็ทานได้บริโภคได้ตามปริมาณที่เราสามารถทานได้ในปกติแหละคงไม่มีใครนั่งกินเต้าหู้ทั้งวันกินแต่เต้าหู้อะไรอย่างนี้ก็อาจจะไม่เหมาะสมเนาะเพราะว่าเราก็จะได้รับสารอาหารที่ไม่ครบถ้วนค่ะเน้นทุกรอบเลยนะว่าต้องกินอาหารให้หลากหลายไม่เน้นตัวใดตัวหนึ่งเป็นพิเศษถึงแม้ว่าแบบอยากป้องกันมะเร็งอะอยากจะกินให้ได้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแต่การที่กินเยอะจนเกินไปมันก็เกิดผลเสียได้เหมือนกันค่ะจริงนะก่อนที่จะมาทำเรื่องนี้ก่อนหน้านี้ก็เคยได้ยินหลายๆคนบอกอยู่นะว่าเฮ้ยดื่มน้ำเต้าหู้เยอะๆดื่มนมถั่วเหลืองเยอะๆอ่ะมันมีเอสโตรเจนนะอาจจะทำให้เกิดมะเร็งก็ได้หรือว่าในผู้ชายดื่มเยอะๆก็ไม่ดีเหมือนกันเพราะว่ามีเอสโตรเจนนะซึ่งก็เลยได้ทำคลิปในเรื่องของมะเร็งเต้านมแต่ว่าถ้าคนไหนสนใจในเรื่องของผู้ชายดื่มน้ำเต้าหู้ได้ไหมดื่มเยอะๆมันจะทำให้ฮอร์โมนเพศลดลงหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์บอกไว้ได้นะเดี๋ยวจะมาทำคลิปในครั้งต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย